โอเคครับมาข้อ หกสิบห้า กันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งย่อยหนึ่งข้อย่อยที่เกี่ยวกับเรื่องของกำลังไฟกำลังไฟฟ้าเนาะนะครับอ่ะโรงงานไฟฟ้านะครับขนาด สี่ร้อย กิโลวัตต์นะครับส่งผ่านกำลังไฟฟ้าผ่านสายไฟนะครับที่ความต้านทาน ศูนย์จุดสองห้า โอห์มนะครับด้วยความต่างศักย์ สองหมื่น โวลต์นะครับ จงหากำลังที่ต้องสูญเสียนะครับในความร้อนนะครับในกำลังที่ต้องสูญเสียในรูปของความร้อนนะครับในสายไฟคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวเราต้องเล่าให้ฟังนิดนึงเพื่อเพื่อเคลียร์ประเด็นกันนะครับเราอาจจะมีภาพแบบนี้นะครับว่าโอเคนี่คือสมมุติว่าเป็นโรงไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้านะครับ อะไรก็ตามไม่รู้แหละนะครับแล้วก็ส่งออกมานะนะครับส่งกำลังออกมาใช่ไหมสมมตินี่เป็นสายไฟนะครับมาถึงเป้าหมายนะครับเป้าหมายเป็นอะไรดีอาจจะเป็น สถานีไฟฟ้าอีกสักที่หนึ่งนะครับเป็นสถานีไฟฟ้านะครับไม่ใช่บ้านนะ นะครับแล้วก็โอเคต่อกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับสิ่งที่เขาบอกก็คือเขาส่งกำลังออกมาตรงนี้ สี่พัน กิโลวัตต์นะครับคือเหมือนกับพลังงานที่มันจ่ายมากันเนี่ยสี่ สี่พัน อ่า สี่ร้อย กิโลวัตต์ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามีความต่างศักย์นะครับ สองหมื่น โวลต์โอเคอันนี้เป็นที่ยอมรับกันได้ว่า สองหมื่น โวลต์ที่ว่านี้คือถ้าส่งจาก โรงไฟฟ้ามาถึงสถานีตรงนี้เนี่ยก็ก็คือ สองหมื่น โวลต์ความต่างศักย์ตรงนี้คือ สองหมื่น โวลต์แน่ๆนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าไอ้ความร้อนที่มันเกิดขึ้นเขาบอกว่ามีสายไฟตรงนี้เนี่ยมีความต้านทานตรงนี้เนี่ย ศูนย์จุดสองห้า โอห์มปุ๊บนะครับคำถามก็คือถามว่าจงหากำลังที่ต้องสูญเสียนะครับซึ่งแน่นอนเรารู้ R ละนะครับกำลังไฟฟ้าก็สูตร P เท่ากับ ไอ วี นะครับเท่ากับ I square R หรือ V กำลังสองส่วน R ก็ได้แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือว่าอยากให้เราเข้าใจอย่างนี้อย่างหนึ่งว่า จริงอยู่ครับว่ามันเหมือนกับไอเนี้ยเราก็พิจารณาเหมือนมันเป็นแหล่งกำเนิดนะเนาะนะครับเราก็พิจารณาเหมือนมันเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะ นะครับแล้วไอสถานีที่รับตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องพิจารณามันเหมือนมันเป็น เป็นความต้านทานอีกตัวหนึ่งคืออย่างงี้ครับคือถ้าสมมติเราบอกว่าอ้าว นี่ไงพี่เรารู้แล้วนี่ความต่างศักย์ระหว่างจุดสองจุดใช่ไหมคือสองร้อยโวลต์ใช่ไหมครับ R เท่านี้นะครับอ้าวได้นี่ V กำลังสองส่วน R แทนค่ายังไงก็ไม่เจอนะครับดูดูเลขแบบเร็วๆก็เห็นแล้วนะครับเอา สองหมื่น ยกกำลังสองปุ๊บหาร R ก็ไม่ถูกแล้วเช่นแน่ๆนะว่า R แค่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับไม่มีช้อยแน่ๆนะครับคำถามทำไมมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราพิจารณาแบบนี้เราเหมือนเราพิจารณาว่าสถานีไฟฟ้าก็เหมือนเป็นตัวต้านทานตัวหนึ่งที่รับ พลังงานในสองรับความต่างศักย์ตรงนี้ สองหมื่น โวลต์ซึ่ง สองหมื่น โวลต์มันเหมือนมันคร่อมทั้งหมด นะครับมันคร่อมตั้งแต่ตอนเริ่มปล่อยมาถึงตรงนี้เลยนะครับถ้าสมมติเราเขียนเป็นวงจรมันเหมือนเป็นวงจรแบบนี้ครับ อันนี้คือความต้านทานที่เกิดจากสายไฟนะครับ ศูนย์จุดสองห้า โอห์มอันนี้เนี่ยแล้วก็มีความต้านทานตรงเป้าหมายปลายทางนะครับซึ่งทั้งหมดเนี้ยนะครับที่ตกคร่อมตรงนี้ทั้งหมดเหมือน E ตรงนี้ก็คือ สองหมื่น ซึ่ง สองหมื่น โวลต์เนี่ยก็คือมีทั้งตกคร่อมทั้งฝั่งของ สายไฟแล้วก็ตกคร่อมในสถานีตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุว่าพอเราคำนวณตัวนี้เราบอกว่าเอา สองหมื่น โวลต์มาตกคร่อมทั้ง ศูนย์จุดสองห้า นี้ไม่ได้นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เลี่ยงได้คืออะไรครับเราทราบกำลังเราทราบ ความต่างศักย์เราจะทราบกระแสซึ่งอย่างที่เราเคยคุยกันแล้วนะครับว่าเวลาเราหาความต้านทานในวงจรบางครั้งเนี่ย ตัวที่ safe ที่สุดเนี่ยคือ I square R แล้วมันก็สอดคล้องกับเรื่องของวงจรไฟฟ้าตอนก่อนด้วยนะครับ เวลาเราทำโจทย์นะครับทั่วไปเนี่ยเราก็จะพบว่า ยังไงก็ตามสมมุติถ้าเป็นวงจรใดๆเลยเนี่ยเราก็ต้องทราบกระแสรวมของวงจรซะก่อนนะครับ แล้วเราจะไปหากระแสที่แยกย่อยแตกกิ่งก้านสาขาในในวงจรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งก็คำนวณได้ไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหากระแสไงก็เป็นตัวที่ควรทำก่อนอยู่ดีนะครับ ซึ่งหายังไงนะครับ ก็ทราบกำลังทราบ V ก็หา I นะครับ ก็จากอะไรครับก็ P เท่ากับ ไอ วี ใช่ไหม P ก็คือสี่ สี่ร้อยกิโลวัตต์ตัวนี้ก็ สี่ร้อยคูณสิบกำลังสามใช่ไหม I ไม่ทราบ V ก็คือ สองหมื่น นะครับงั้น I นี้คิดเลขเร็วๆนะครับ ศูนย์ สาม ตัวตรงนี้ตัดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ตัวตัด สอง I ก็คือ สอง ย้ายไปหารนะครับ อีกศูนย์ สองตัวโอเค ศูนย์ สาม ตัวตัดอันนี้นะครับ แล้วก็เหลือ สี่ร้อยส่วนยี่สิบงั้น I ก็คือ ยี่สิบ แอมแปร์ไม่ได้ I ยี่สิบ แอมแปร์นะครับ ก็หา กำลังนะครับ คร่อมสายไฟใช่ไหมครับ เพราะเราทราบแล้วนี่ใช่ไหมว่าในสายไฟไหล ยี่สิบ แอมแปร์เพราะฉะนั้นก็ P เท่ากับ I square R ได้แน่ๆนะครับ ก็เป็น ยี่สิบ ยกกำลังสองคูณกับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ซึ่งคำตอบก็คือ หนึ่งร้อย วัตต์นั่นเองนะครับ ตอบข้อสี่ โอเคนะ งั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งความเข้าใจที่ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าความต่างศักย์ สองหมื่น โวลต์ที่ว่านี้คือตกคร่อมระหว่างสายไฟนะ เหมือนสายไฟก็เป็นหนึ่งในวงจรส่วนตรงนี้ ฉะนั้น สองหมื่น โวลต์ไม่ได้ตกแค่อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง อยู่ที่สายไฟอย่างเดียวนะครับ ก็เลยเป็นที่มานะว่าข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ